พี่พี่เดอะสแน็คคะเอาหนูหน่อยค่ะ เอาหนูหน่อยค่ะ พี่พี่เดอะสแน็คค่ะ เอาหนูหน่อยค่ะอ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 ่ะ
สวัสดีครับผมมาพบกับผมเชฟโอกับรายการครัวคุณโอ๋แล้วครับผมกับเมนูที่ชื่อว่าหนูนาย่างสูตรเชฟโอครับผมและสูตรของหนูนาย่างมีดังนี้เลย นี่ หนูนาครับผม เมื่อผสมหนูนาเสร็จแล้วครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นไงล่ะขั้นตอนต่อไปเนื่องจากครับผมตะแกรงเราไม่มีครับผมสูตรบ้านๆเชฟโอเลยนำเสนอวิธีนี้ครับผมร้อยลวดย่างครับผม เรามาทำวิธีแปลกใหม่กัน ไงเสร็จแล้วอย่างนี้ครับผม ยาวๆอย่างนี้เลยแล้วไปย่าง ขึงลวดย่าง เป็นไงล่ะหนูนาย่างสูตรเชฟโอขึงลวดย่างสูตรเชฟโอสักอย่างครับกับการทำหนูนาย่างครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกเลยเนี่ยมาลองชิมกันเลยแล้วกัน กลมกล่อมอย่าบอกไม่ถูก ใช่ไหมผมกินหนูนาย่างครั้งแรกเนี่ยเพิ่งรู้รสชาติเป็นไง เหมือนกับนกกระทาย่าง เฮ้ยอร่อยว่ะใช้ได้กินเนื้อมันอร่อยอยู่เอาไปลองทำกันดูครับสำหรับใครที่อยากกินเมนูหนูนาย่างครับผมเราเลยนะ แล้วหมอขอต้องลาไปก่อนครับผมเอาไว้เจอกันเมนูหน้าว่าเมนูไหน จะทำอะไรเอาว่าถ้าอยากให้เชฟโอทำเมนูอะไรครับผมมันที่ข้างล่างนี้ได้เลยครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับ The Snack เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยอร่อย น้อง